ผมชื่อต้นสายครับ ผมเป็นวิศวกรรถไฟฟ้า หน้าที่ของผมก็คือ ลดช่องว่างการเดินทางของคุณให้สะดวกขึ้น ราบรื่นขึ้น แล้วก็ใกล้ขึ้น แต่ก็มีอยู่ช่องว่างหนึ่งที่วิศวกรอย่างผมพยายามลดเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จเสียที
Please mind the gap between train and platform.
ไม่ใช่ช่องว่างนี้นะครับ แต่เป็น
จูน
ต้นสาย
เออนี่กำลังไปไหนอะ
เฮ้ย เรามีประชุมอ่ะ เราไปก่อนนะ ไว้เจอกัน
อ๋อจูน
ใช่ครับ ช่องว่างที่เรียกให้เก๋ๆ แต่ฟังแล้วก็สุดปวดใจ ช่องว่างที่เรียกว่า Friend Zone
ไอ้ต้นไอ้ต้นไอ้ต้น
ไอ้หลุย จะหลบอะไรอ่ะ
แกจะเสียงดังไปนะเว้ย นั่นน่ะ น้องแก้มเพชรบุรีเว้ย เฮ้ย นู่นน่ะน้องแยมพญาไท
อ่าฮะ
ส่วนคนเนี้ย น้องวิวรามคำแหงเว้ย เก็บไปช่วยก่อนนะ
ไปแล้วนะ
ขอบใจมากเพื่อน
นี่ ไอ้คุณเพื่อนหลุยครับ คุณเพื่อนนี่คงยังไม่รู้ว่าโครงข่ายรถไฟฟ้าเนี่ยมีจุดเชื่อมโยงครอบคลุมถึงกันหลายจุดเลยนะ แล้วก็ต้องขอโทษเป็นอย่างยิ่งนะที่บริการของเราเนี่ยทำให้ผู้คนเจอกันง่ายขึ้น
มันง่ายง่ายเหมือนฟ้ากลั่นแกล้งใช่เลยตอนเนี้ย
เอาน้องแค่
เฮ้ยอื้อหือไอ้ต้น
กูล้อเล่นนะกูล้อเล่นกูล้อเล่น แล้ว นี่แกจะไปไหน
แล้วแกไปไหน
ไปทำงานฝั่งธนนะ
งั้นเดี๋ยวฉันไปด้วยวันนี้เรื่องไม่ดีละ
ฮะ กูกูไปทำงาน
ฉันจะไปด้วยไปเลยปะ
ไปไปไปทำไม
ไปไปไปทำงานฉันไปด้วยเลยปะ
ไปทำไม
ข้าวขาหมูเพิ่มหนังเพิ่มไข่พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ
สองหนุ่มไปไหนกันน่ะ
มาทัศนศึกษาการตรวจระบบรางรถไฟฟ้ากับคุณต้นแถวสถานีท่าพระครับ
ก็แถวท่าพระแล้วเมื่อไหร่คุณวิศวกรสุดหล่อจะแวะมาอีกครับ
ยังหล่อเหมือนเดิมใช่ไหมอ่ะ
ไม่นะหล่อกว่าเดิม
กรี๊ดถ้าหล่อกว่าเดิมฉันเลิกกับสามีไปจีบแกตอนนี้ทันไหมอ่ะ
เมื่อกี้ใครพูดถึงคนหล่อครับ
กัปตันหนุ่มนักสับรางก็มาจ้าหล่อสับๆพ่อจ๋าแม่จ๋า
สาธุเขาให้รถไฟชนกันอีกัปตันข้างรัก
คุยแต่ไลน์มาสิบปีแล้วนัดกันเหอะอยากเจอ
นัดบ้านใช่ไหมบางใหญ่รถไฟฟ้าผ่านแล้วนะแกไปมาสะดวก
มีคนอยากเมาส์แต่ต้องดูแลลูกผัวเลยหลอกเพื่อนไปบ้าน
ตกลงเจอกันบ้านฉันอาทิตย์หน้าตามนี้เลยนะ
ไอ้ต้น ในฐานะที่แกเป็นผู้มีพระคุณ ช่วยฉันรอดพ้นจากสถานการณ์รถไฟชนกัน เดี๋ยวฉันจะตอบแทนแกเอง
ยังไงอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้
รู้กันใช่ไหมว่าที่จริงไอ้ต้นอยากเจอใคร
รู้เลย
รู้เลย
นี่ไงแม่จะจัดนัดบอร์ดให้เลย
ได้เวลาทลายเฟรนด์โซน
จัดไป
ไป